ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ก่อนอื่นมาดูความหมายของทศนิยม ดูที่ของหนึ่งชิ้น ถูกแบ่งออกเป็นสิบส่วน เมื่อเราแรเงาหนึ่งส่วนก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบ สามารถเขียนเป็นทศนิยมได้คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ต่อไปแรงเงาสองส่วนเท่ากับเศษสองส่วนสิบ หรือเขียนเป็นทศนิยมก็คือ ศูนย์จุดสอง แรงเงาห้าส่วนเท่ากับห้าส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แรงเงาแปดส่วนเท่ากับเศษแปดส่วนสิบ เขียนออกมาเป็นทศนิยมคือ ศูนย์จุดแปด และเมื่อเราแรเงาจนครบสิบส่วน ก็จะได้เท่ากับเศษสิบส่วนสิบ หรือเขียนเป็นทศนิยมได้ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ หรือว่า หนึ่ง นั่นเอง แล้วตอนนี้เรามาลองเขียนทศนิยมเป็นเส้นจำนวนกันดู ดูจากตำแหน่งแล้วระบุเลขทศนิยมออกมา เริ่มจากทางซ้ายไปขวา ตำแหน่งแรกก็คือ ศูนย์จุดสี่ ถัดไปก็คือ ศูนย์จุดแปด และตำแหน่งสุดท้ายก็คือ หนึ่งจุดห้า แล้วข้อนี้ให้ลองทำดู หาตำแหน่งของ A B และ C